ถ้านักเรียนทุกคนยืนยันว่าการแต่งชุดนักเรียนนะไม่เกี่ยวกับการเรียนงั้นครูจะโหวตแล้วกัน ใครอยากใส่ชุดธรรมดามาเรียนให้ยกมือซ้าย1 2ยก แสดงว่าทุกคนไม่อยากใส่ชุดนักเรียน งั้นพรุ่งนี้ครูยอมให้ทุกคนใส่ชุดธรรมดามาเรียนได้ค่ะ
กิวใหม่ยังวะ
กิวอะไร
สกัดอะไอตัวสกัดอะ
สกินไม่ซื้อ
ไอ้อะไรวะแบทแมนโอ้โหนายตกเทนเลย
พอแล้วแต่
นายไม่ได้นะฉันเลยชอบเล่น
เกม
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ โอ้ย
นักเรียนทุกคน ทำความเคารพ
สวัสดีครับ
เพิ่งเปิดเทอมลายก็ออกทุกคนเลย แต่งตัวไม่เรียบร้อยนายดะ
ครับ
เอาคอเสื้อลง เธอจะเป็นนักเรียนหรือเธอจะเป็นนักเลง
บอกแล้วจะเป็นคันโตน่าคันโตน่าชอบนะ
ผมชอบนักฟุตบอลครับครูครับ
นายอุ่น
ครับครู
เอาเสื้อเข้าในกางเกง เดี๋ยวเธอกำลังทำอะไร
ผมจะเอาเสื้อใส่ในกางเกงครับ
จะแบบจะโชว์ซิกแพคเรียนหนังสือเอาติดเข้าไปเอาเสื้อข้างใน
ครูเพ็ญศรีครับ
ครับ
ผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยพวกเราไม่ต้องใส่ชุดนักเรียนมาเรียนก็ได้นะครับ
เธอก็พูดเป็นเล่นไป มันเป็นกฎของกระทรวง
ครูน่าจะมีแค่ประเทศไทยนะครับเมืองนอกเขาแต่งอะไรมาก็ได้อะ
นั่นมันเมืองนอก นี่เราอยู่ในเมืองไทยแล้วก็ต้องทำตามกฎกติกา
แต่ครูเพ็ญศรีคะหนูว่าการแต่งกายมันก็ไม่ได้ไปเกี่ยวอะไรกับการเรียนนี่คะครู
พูดถูก
ครูก็มาคิดดูแล้วนะ ครูก็เป็นวัยรุ่นนะคนรุ่นใหม่นะ ถ้านักเรียนทุกคนยืนยันว่าการแต่งชุดนักเรียนนะไม่เกี่ยวกับการเรียนงั้นครูจะโหวตแล้วกัน ใครอยากใส่ชุดธรรมดามาเรียนให้ยกมือซ้าย1 2ยก แสดงว่าทุกคนไม่อยากใส่ชุดนักเรียน งั้นพรุ่งนี้ ครูยอมให้ทุกคนใส่ชุดธรรมดามาเรียนได้ค่ะ
เฮ้ยเพื่อนๆดูดิมันแต่งตัวแบบแนววินว่ะ
วินมอไซค์
เฮ้ยไม่ใช่
เข้าวิน
เฮ้ยแต่ว่าเหมือนวินจริงๆว่ะ
เฮ้ยวินอะไรวะ
วิญญาณมาขอของไหว้กินอ่ะ
คนไม่ใช่เจ้าที่ โอ้โห
เฮ้ยแต่เราได้นะได้นะขาสั้น
ทุกคน ทำความเคารพครูเพ็ญศรีครับ
สวัสดีครับ
แต่งตัวหล่อเหลาสวยสดกันทุกคนเลยนะลูกนะ
ครับ
เปิดหน้า23ค่ะ
ชุดแกซื้อที่ไหนอ่ะ เฮ้ยชุดนี้เหรอ ตอนนั้นซื้อที่สยามอะแก สยาม สยาม เฮ้ยสวยว่ะ
สวยยังไงวะดูแกเก่ง
อ่ะ
โทษครับ
ค่ะ
ตั้งใจเรียนสิลูก
แล้วมาบอกฉันชุดแกซื้อที่ไหน
ซื้อสวนไว้
สวนอะไร
สวนหลวง
เอา
ของถูกไง
ของถูกใช่ไหม
ใช่จตุจักรไม่ไปหรอกสวนไม่ไป
เหนื่อยร้อนด้วย
ไอ้ คุยอะไรกันนะลูกครูหันมาเขียนกระดานสองรอบก็คุยกันคุยกันอยู่นั่นน่ะ
พอดีตะกี้ฝ้ายถามอะค่ะว่าชุดหนูซื้อที่ไหนอะค่ะ
แล้วจะถามเพื่อนทำไม เพื่อนก็ต้องตั้งใจเรียนทุกคนก็ต้องดูกระดาน
ขอโทษค่ะครู
เท่าไหร่ล่ะ
500ค่ะครู
ซื้อที่ไหนลูก
ซื้อที่สยามนะคะครูในซอย
แพง เดินมาอีกนิดนึงเดินมาอีก3ล็อกร้านที่6เหมือนกันเลยครูซื้อ200
ค่ะ
อุ้ย
มันรับมาจากเดียวกันรับจากที่เดียวกันเลย
อุ้ยถูกกว่าตั้ง300 อ่ะ
จริง
ขายปั่นราคาเหรอครับครู
มันไม่ได้เป็นราคาคนเอาไปขายนั้นไปเพิ่มขึ้นไง
แล้วครูครับแล้วชุดผมเป็นไงบ้างครับแบบ high school LA ป่ะฮะแบบเนี่ย high school อะ
เดินข้ามมาจากร้านของนุ่นเนี่ย
ครับครู
ข้ามไปเสร็จปุ๊บเข้าไปสยามพารากอน
สำหรับก้อนครับครู
พารากอน
ก่อนครับ
ครับ
ก่อนก็ก่อน
ดิ
399ถูกกว่านุ่นอีกขนาดเป็นแบรนด์เนม
นี่ผมซื้อ 15,000 ครู
แพงมาก
โอ้การแต่งสไตล์ฟรังของผมนี่เป็นไงบ้างครับ
มานี่สิ
ครับผม
ฟรังเหรอวะ
มาเขาจะหยอกให้เราแบบฝรั่งเศสฝังทน
ฝังทน
อ๋อไม่ครับฝรั่งเศสจริงครับผม
ครับ ผมไม่เล่นหรอครับ
เดี๋ยวครูดูก่อนครูดูก่อน ในวินเทจด้วยเนี่ย
คืออะไรวินเทจไม่ใช่วินเทจ
ไม่ใช่ มันเป็นตัวทีใช่ไหมตัวทีแทนของเราคือต่อเต่าวินเทจ
ใช่ ต่อเต่าอ๋อ วินเทจ
ครูบอกเลยดาบร่างเลยครูจะบอกเลยเรานั่งรถสาย82มาจากอนุสาวรีย์มันจะผ่านตรงวงเวียนท่าพระจันทร์ลงตรงนั้นจะเจอขวามือเลยขายเสื้อผ้าแบบนี้
อย่างนี้เลยเหรอครับผม
ดีมากไม่มีกลิ่นเลยถึงจะเป็นมือสองแต่ดีอย่างนี้เลย
ครูเจอราคาเท่าไหร่ฮะ
80
ครูเจอ
แก
เจอเท่าไหร่
80 ฉันซื้อมา20ไปดิ
ไอ้นี่มันซื้อจากปอเต็กตึงไง
อ๋อ
ผม
เสื้อใช้แล้วอ่ะ
ว่าทำไมมันเหม็นๆครับครู
รอบปีเขาจะเอามาขาย
เอาเหรอ
เสื้อนี้เสื้ออะไรนะ
ฮะ
เสื้ออะไรนะ
ลาคอส
แล้วกางเกงอ่ะ
ไม่ใช่
ลาขึ้น
เฮ้ยอย่าตลกสิครูไม่ตลกนะเนี่ย
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ด เป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแล จบครบเบ็ดเสร็จย่า